มาลงเรือที่แก่งคูคูอำเภอเชียงคา,จาจนจังหวัดเลยนะคะมา่มเรียรายงานโดยอาจารย์จิรพัฒน์งมงคลต้องภาพไม่คนะุณบอลรู้รแค่แถวมือโปรนะครับขวามือทำขวามือเป็นฝั่งเาในทางที่น้องเรื่องเราเอาสบายดีสบายดี พออี่น้องเชียงคานสยามเมืองีอเแ่ไ้แตเปยดแก้วแกนเนี่ยขามาเลย่สมี้ไ่พูดเรือผมเาเอานี่ถ้าเรือไปเกษตรครับผมโตโป้ใหญ่โ เอาะนั่นน่ะหรอเจ้าองเนี่ยเขาจมาเช่าเจ้าของเนี่ยมาทำไมครับก็คือถ้าถ้าเราอยากจะท้ามไปเที่ยวบ้านเขาได้ก็คือตรงนั้นต้องไปทำพืนที่แล้วลงมาดักเรา